เมื่อวานนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมขอเปิดวงจรปิดก่อนที่บอกว่ามวยแพ้แต่คนไม่แพ้ถึงแม้ว่าพวกเขาเองเนี่ยจะเป็นชาวต่างด้าวแต่ในโกใช่ไหมเรียกสั้นๆแล้วกันเนี่ยนะฮะในโกแกเป็นพี่เลี้ยงมวยย้อนวงจรปิดก่อนก็ได้ก็คือแกโดนรุมแถวถนนสายแม่สอดอุ้มผางเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับแถวแถวโรงเรียนบ้านเจดีโคอยู่ที่แม่สอดเนี่ยแหละฮะแล้วก็เหมือนกับโดนกระซวกและสักพักหนึ่งก็วิ่งแล้วก็ล้มลง
ค่ะ
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยเขาได้มีการไปจับกลุ่มตัวคนที่แทงในโกเนี่ยนะครับจนกระทั่งเสียชีวิตชื่อว่านายยาเลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีวันนี้มันจะมีภาพตอนตำรวจเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะไปล็อกตัวมือมีดก็คือยาเลเนี่ยนะฮะวันนี้นักข่าวของเราน้องหยกเพนซิริเนี่ยนะครับได้ไปติดตามคดีนี้อย่างที่บอกก็คือตอนที่มีการล็อกตัวเนี่ยเพราะเขาจะต้องเอายาเลเนี่ยนะครับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องเลยเนี่ยทางฝั่งของในโกเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะโดนรุมโดยทางผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ยได้มีการสอบถามเพราะว่าวันนี้หลังจากที่มีการไปทำแผนแล้วก็ถามยาเรว่ามันเกิดอะไรขึ้นยาเรบอกว่าหลังจากที่ได้มีการทะเลาะกันเนี่ยนะครับ เห็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็วิ่งไล่กันออกมาจนมาถึงศาลารอรถโดยสารซึ่งตัวเองได้วิ่งไล่และไปเจอกับผู้ตายตรงดงกล้วยวงจรปิดครับ เขาอ้างว่าตอนนั้นเนี่ยเขาได้ใช้อาวุธมีดเป็นเหล็กขูดชาร์ปยาว ยี่สิบห้า เซนนะครับแทงหลังของทางด้านในโกเนี่ยหนึ่งครั้งแล้วเขาเองก็วิ่งหลบหนีโดยการกระโดดน้ำคูน้ำนักข่าวพยายามสอบถามว่าแล้วปมที่ทะเลาะมันคือเรื่องเชียร์มวยหรือเปล่าเพราะเห็นบอกว่าฝั่งคนแทงเองเนี่ยเขาน่าจะแพ้มวยใช่ไหมมันก็เลยเหมือนกับเขาอาจจะไม่พอใจ
ค่ะ
ยาเลก็ตอบว่าใช่แล้วก็พยักหน้า และหลังจากนั้นเขาก็บอกว่า ตัวเองเนี่ยไม่สามารถจะพูด
ไทย
ภาษาไทยได้เพราะนักข่าวถามภาษาไทยอีกว่าเสียใจไหมพูดไม่ได้พูดไม่ได้นี่ฮะอันนี้คือตอนทำแผนไหนขอดูบรรยากาศตอนแย่ไมค์ถามเขาเลยนะฮะเพราะว่าอันนี้เขาพาไปดูว่าเองโยนมีดอะไรยังไงหลังจากที่เองฆ่ากันเสร็จ
เรามีความแค้นอะไรส่วนตัวไหม
มีมี ก็คือฝ่ายฝ่ายของเราแพ้มวยใช่ไหมตอนตอนที่ตอนที่ตัดสินใจมารุมทำร้ายกันเนี่ย
เราเคยรู้จักกับผู้ตายมาก่อนเป็นเพื่อนกันมาก่อนไหมหรือว่ามีการเคยแข่งลักษณะนี้กันมาก่อนไหมก่อนหน้านี้
เราเสียพนันกันเยอะป่ะ ได้วางเงินเดิมพันป่ะ
อาวุธนี่คือเราพกมาตั้งแต่แรกเลยไหมหรือเราไปเอามาจากไหน
พูดพูดไทยได้ไหม
เราเสียใจไหมเนี่ยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำไมเราถึงฆ่าเขาเลยอ่ะ เพราะอะไรเราถึงฆ่าเขา
เราคิดไหมว่าเราแทงเขาแล้วเขาจะเสียชีวิตนะตรงนั้นเรารู้มันคิดไหม
ผู้ชมครับ เอาแหละแต่ยังไงก็ตามแต่วันนี้เจ้าตัวโดนจับเรียบร้อยแล้วล่าสุดมันมีเรื่องแปลกเห็นบอกว่าวันนี้ในงานศพใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ของทางฝั่งในโกเนี่ยคุณผู้ชมครับอยู่ๆป้าของในโกก็มีอาการผิดปกติโดยตอนนั้นเนี่ยความเชื่อเขาคิดว่าผีของโกเนี่ยมาเข้าสิง นี่เหรอ นี่คือเขากำลังทำอะไรเนี่ยตอนนี้
คือเหมือนเนี่ยเนี่ยคุณป้า
ป้าคือเสื้อเขียว
ใช่กำลังเหมือนเริ่มมีในโกเนี่ยมาเข้าสิงแล้ว
โดยน้องชายของโกเนี่ยเขาบวชหน้าไฟแล้วอยู่ป้าก็โวยวายเหมือนร้องไห้เหมือนผีโกมาเข้าสิงนักข่าวถามเลยบอกว่านักข่าวก็ไม่กลัวผีนะฮะเห็นเหมือนผีเข้าก็ถามเลยเนี่ยนะฮะบอกอยากจะบอกอะไร หรือไม่อยู่ๆเขาบอกวันนั้นไปดูมวยเฉยๆไม่ได้มีเรื่องอะไรกับใครเลยแต่ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาทำร้ายและแทงจนกระทั่งเสียชีวิตหลังจากเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับตัวเองก็ออกตามหาคนร้ายนับได้ทั้งหมดเจ็ดคน แล้วก็ที่สำคัญก็คือตำรวจเนี่ยจับได้เกือบหมดแล้วใช่ไหม
เหลืออีกหนึ่งคนที่เป็นชาวม้งคือเขาอยากให้ตำรวจน่ะตามตัวอีกหนึ่งคนให้เจอเหมือนเนี่ยคือสิ่งที่ยังค้างคาใจเขาอยู่
อืม นี่คือเหมือนกับผีเข้าแล้วมาบอก
ใช่
ต่อไปนี้เราก็สอบปากคำกันอย่างนี้เลยก็ดีเหมือนกันนะฮะเพราะกลายว่าผีเล่าละเอียดเหลือเกิน
ค่ะ
นี่เล่าเป็นฉากจากฉากเลยนะฮะเอาไหนฟังหน่อยดิ
ไม่ใช่นาเนาะ
อ่า
โพนี่แหละโพคนไต่นี่แหละค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่ออมิโอค่ะโพชื่ออมิโอค่ะไม่ใช่นาหรอกค่ะ
อัน ไม่ใช่น้าเนาะแล้วเราที่
เข้าเข้าที่นาค่ะ
ทำทำไมถึงมาเข้าที่น้าครับเรามีอะไรอยากจะบอกกับครอบครัวไหมครับ
บอบออยู่กำลังสามอยู่ค่ะ
မင်းနားလေလို့လားဟဲ့
เราเราเราสั่งอะไรครอบครัวบ้าง
โกนี่พูดได้ได้วะ
မလဲမကောက်နေမင်းတို့ဘာပြောမနော်
ตอนตอนตอนนี้ที่มาเข้าน้าอยากก็คืออยากจะบอกอะไรกับเพื่อนเพื่อนหรือญาติญาติ
บอกแล้วค่ะคนนี้แทงผมคนไหนคนไหน จะได้มาสั่งบอกตำรวจไงจะได้มาสั่งให้ลูกพี่ผมค่ะอันนี้ลูกพี่ผมค่ะ
နေနေ နေနေ
มีกี่คนคะที่ทำร้ายเรา
เจ็บคงค่ะเจ็บคงค่ะ
เจ็ดคนเหรอครับ
ตำรวจใจไวแล้วค่ะคงแล้วค่ะ
နေရောက်ကြနေတော့
คนหนูนี่หาไปไหนไม่รู้เลยกูหาไม่เจอว่ะ
မြန်မာကြီး ဟဲ့မြန်မာကြီးပြောင်းသွားလားမသိဘူး။
ไม่ถูกเนาะอีกคนหนูนี่ไม่ถูกเท่าไหร่หรอก อีกหกคนนี่แหละค่าโกมากกว่า เพราะอะไรรู้ไหมมีโมคนนึงเนี่ย ที่สี่สี่สี่เนี่ย ยังไม่ได้เจอเลยวันนี้เจอแล้วมั้ง
คุณผู้ชมครับอยู่ๆผีก็รำคาญเพื่อนขึ้นมาซะอย่างนั้นนะฮะกูพูดไทยได้
อืม
นี่ฮะเออดีนะฮะแต่สำเนียงเยนี่นี่เสียงแบบแป่งๆแล้วแปลกมากนะฮะปกติเวลาคนตายตายปั๊บเนี่ยเพื่อนต้องร้องไห้
ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ปรากฏบอกพอผีเข้าปุ๊บเพื่อนนั่งยิ้มฮะ นี่เห็นเพื่อนยิ้มใช่ไหมพอหันไปตะคอกบอกกูพูดไทยได้ เออก็แปลกดีอันนี้ไม่ได้ลบหลู่นะเข้าใจว่าเสียใจนะว่าตายล่าสุดมันมีอ้าวเมื่อกี้โวยวายด่าบอกกูพูดไทยได้
ค่ะแต่แต่จริงๆเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยนะเขามีการสั่งเสียกับเพื่อนด้วยนะคะบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยอยู่กันอย่างสงบนะไม่ต้องไปมีเรื่องชกต่อยกับใครอย่าไปแก้แค้นอะไรเลย
มันมีอะไรร้องไห้อีกเหรอ อ๋อเหรอ
แล้วก็หันมาพูดกับนักข่าวด้วยนะบอกว่าหมดแล้วมีแค่นี้จะไปแล้วนะแล้วอยู่ๆเนี่ยน้าก็หงายหลังตึ้งไปอย่างนี้คือเหมือนในโกออกไปแล้วเนี่ยค่ะหงายหลังตึ้งไปเลยใช่ค่ะ
ว่า อ่ะไปเลย อ๋อเหรอ ไหนไหนเปิดเสียงขึ้นมาหน่อยสิครับเปิดเสียงขึ้นมาเลยครับนี่ ไปแล้วอันนี้ไปแล้วไม่ต้องไปรบกวนเขาแล้วนะฮะเพราะว่าต้อง
ไม่ใช่นาเนาะ
นี่
เขานี่แหละ
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนานึกว่าฟังศิลปินไทยอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะแค่นี้แล้วค่ะ
ล่าสุดอันนี้ไม่มีร้องไห้ไม่ใช่เหรอเมย์คืออะไร
ใช่จริงๆก่อนหน้าที่คุณน้าเนี่ยผีจะเข้าเนี่ยทางด้านของกู้ภัยเวลาเอาร่างของผู้ตายคือในโกมาที่วัดดอนเจดีแล้วเนี่ยปรากฏว่าญาติญาติเขาก็เข้าไปแล้วก็ร้องไห้กันอย่างหนักรวมถึงคุณน้าด้วยเพราะต้องบอกว่าอะไรคุณน้ากับผู้ตายสนิทกันมากเขามาจากเมียนมาเนี่ยแล้วเขาก็เหมือนมาอยู่ด้วยกันที่นี่เป็นเวลาสิบปีเนี่ยอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันเลี้ยงดูกันมาเนี่ยร้องไห้พูดไม่เป็นภาษาเลยค่ะ
อ่ะ ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าวันนี้น้องหยกเนี่ยไปได้หลักฐานตัวหนึ่งมา
ค่ะ
ไอ้เรื่องผีเข้าก็แล้วแต่ความเชื่อของเขาก็แล้วกันเนี่ยนะฮะอาจจะเสียใจจนกระทั่งถ้าเป็นทางมุมหมอก็บอกว่าคิดมากคิดไปเองแล้วเหมือนจิตหลอนขึ้นมาเนี่ยนะว่าผีเข้ากลับมาตรงนี้
อืม
หลังจากเกิดเรื่องแล้วโกถูกฆ่าเนี่ยนะฮะวงจรปิดตัวใหม่
ค่ะมันจะเป็นวงจรปิดก่อนที่จะเกิดเรื่องแล้วก็หลังเกิดเรื่องที่กลุ่มผู้ตายเนี่ยมีการวิ่งหนีอันนี้ค่ะก็จะเป็นนายาเลคนแทงเนี่ยมากับกลุ่มคนก่อเหตุอันนี้ก่อนที่จะเหมือนกำลังตามหา
อ๋อเหรอ มันไม่มีมีดนี่เม
เออเหมือน
หรือมันซ่อนเอาไว้
ซ่อนเอาไว้เขาเป็นเหล็กขูดชาร์ปเขาบอกน่าจะซ่อนเอาไว้เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่ฮะอันนี้คือหาใช่ไหม
น่าจะเดินหามีอยู่เปิดต่อกันไปเลยก็ได้นะคะมีกันอยู่ประมาณสามมุมด้วยกันค่ะเหมือนกำลังจะเดินไปในที่เกิดเหตุอันนี้เป็นมุมต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีเพื่อนๆมารวมตัวซึ่งตอนแรกนี่เห็นกันอยู่แค่สามคนแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีเป็นสิบยี่สิบคน
โอ้ย อือหือ แสดงว่าตอนแรกเนี่ยคือฝั่งเขาเนี่ยมันแพ้มวยแล้วออกมาแล้วก็หาไอ้ฝั่งที่ชนะใช่ไหม
ค่ะ
นี่
นี่ก็ยืนคุยโทรศัพท์แล้วก็เหมือนเดิน
โอ้โห มีผู้หญิงเนี่ยอ๋อเมื่อกี้ที่บอกว่าผีเข้าบอกมันมาเจ็ดคน
อืม
ใช่ไหมแล้วมันมีหัวใจวายไปแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังไงต่อเมภาพตัดมาเลยครับ
อ่ะ ไปไปภาพต่อต่อไปเลยนะคะเป็นมุมต่างๆค่ะที่เขาเหมือนมีการเดินไปจุดที่เกิดเหตุแล้วค่ะเนี่ยเหมือน
น่าจะบังเอิญเจอป่ะ
เอออันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
ใช่ไหม แต่ ยาเลเนี่ยมันหันหันมองตลอดเลยนะฮะ
อืมเพราะว่าอันเนี้ยเหมือนกำลังจะไปที่จุดศาลาริมทางที่คุณผู้ชมเห็นวงจรปิดตอนแรกอ่ะจุดที่ไปไล่ทางด้านกลุ่มผู้ตายกับผู้บาดเจ็บเนี่ยค่ะเดินไปอ่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะสามมุมเนี่ยกำลังเดินไปทางด้านของเอ่อศาลาริมทางที่มีการเจอกันแล้วก็มีการไล่ไล่ทำร้ายแหละหลังจากนั้นค่ะหลังจากเกิดเหตุเนี่ยวงจรปิดที่คุณผู้ชมดูไปตอนต้นแล้วเนี่ยจะเห็นทางด้านกลุ่มเพื่อนของผู้ตาย
อืมอืมอืม อ่ะครับ
คือเริ่มวิ่งหนีแล้ว ต่างคนต่างวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางเนี่ยค่ะ แล้วบางคนเนี่ยก็มีการขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีแล้วเพื่อนๆก็บอกว่าคือก็นึกว่าทางด้านของผู้ตายคือในโกเนี่ยในโกเนี่ยหนีด้วยเหมือนกันแต่หลังจากนั้น สองสาม วันเอ๊ะทำไมติดต่อเพื่อนไม่ได้ถึงเพิ่งมารู้ว่าเพื่อนตายเพราะต่างคนต่างแยกกันหนีแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่คือเพื่อนต่างคนขึ้นมอเตอร์ไซค์แต่ว่าโกเนี่ยไปตายในดงกล้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะแล้วตอนจำได้ไหมคดีนี้ที่น่าสงสารโกที่สุดโกตายเหมือนท่ายกมือไหว้
ใช่
คุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้พอเราไปดูวงจรปิดนี่คือตอนเพื่อนหนีตัดภาพไปที่ในเต้เลยเพื่อนของโกเขาประกาศนะฮะว่าเขาจะล้างแค้นกลุ่มพม่าก็คือกลุ่มยาเล
ค่ะ
โดยเบื้องต้นวันนี้ในเต้ครับเต้เปิดใจกับเราเลยบอกว่าเอาจริงก่อนที่ทางด้านของโกจะโดนกระซวกตายเนี่ยคือโกเนี่ยมันพูดขึ้นมาคำหนึ่งเนี่ยนะครับบอกว่าอย่าทำผมเลยอย่าทำผมเลยผมแค่มาเชียร์มวยคือฝั่งของพวกคนตายเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็คือฝั่งของน้องโกเขาเนี่ยตอนที่ไปเชียร์มวยก็ถามบอกมันเหม็นขี้หน้าอะไรกันก็อยู่ชาติเดียวกันทั้งนั้นเขาบอกว่าตอนเชียร์มวยเนี่ยฝั่งเขาชนะแล้วเหมือนกับฝั่งของยาเลเนี่ยไม่พอใจคอมเมนต์พวกผมตั้งแต่สนามมวยผมก็สะกิดเพื่อนๆบอกเฮ้ยเราออกกันมาเถอะเพราะว่าดูท่าจะไม่ดีแล้วสุดท้ายก็โดนพวกยาเลเนี่ยตามมาฆ่าวันนี้เต้ก็เลยบอกบอกกับเพื่อนก็คือในโกที่ตายไปบอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพวกกูจะล้างแค้นให้
อืม
นี่ด้วยความเคารพนะไปตีกันที่ประเทศตัวเองนะไม่ต้องมาตีที่ไทยนะฮะนี่ประกาศจะมาฆ่ากันในเมืองไทยเลยนะฮะ
อืม
และที่สำคัญฝากช่องแปดไปบอกไอ้พวกยาเลพวกมึงระวังตัวไว้กูจะไม่ปล่อยมึงแน่แต่เขาพูดไม่ชัดเหมือนผมนะฮะลองฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
เราแบบไปดูมวยมาใช่ไหมครับแล้วก็กลับจะกลับกำลังจะกลับบ้านครับแล้วก็ไปรอรถตรงศาลาตรงหน้าจอริโคครับ
อืม อืม
แล้วก็แบบ เรารอเพื่อนอยู่แล้วแบบ พวกไหนไม่รู้ครับเด็กจอริโคนั่นแหละครับมัน มาดักแล้วมามามาไอเด็กแบบผู้ใหญ่โตครับเขามาถามว่า เด็กไหนกันแบบเนี้ยแล้วก็ เขาก็แบบลุมตีครับแล้วก็พวกผมก็ตีกลับใช่ไหมครับมันไม่ไหวครับพวกผมมันพวกน้อยครับเขาแบบมีดครับมีดแล้วก็ ปืนครับ
ฝั่งฝั่งฝั่งนั้นมีกี่คนครับพี่ที่ที่เรา
ประมาณยี่สิบกว่าคนได้ครับ
ยี่สิบกว่าคนแล้วของเรามีกี่คน
ประมาณหกคนครับพยายามคุยครับพยายามขอโทษแล้วด้วยแต่ไม่ได้ครับ
ประมาณ
เขาบอกว่า
ค่ะ
ขอขอชีวิตเถอะแบบไม่ไม่ได้ทำอะไรพวกนายซะหน่อย
ครับเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ต้องฝากคือในส่วนของตำรวจด้วยนะฮะเดี๋ยวจะล้างแค้นเดี๋ยวจะมาฆ่ากันในเมืองไทยอีก